สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนของโรงเรียนสงขลาวิทยาคม มีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ 1. นางสาวรัศกายุรพันธ์ 2. นางสาวณัฐนิชาสุวรรณคม 3. นางสาวนิโรบลมณีโชติ 4. นายนิติศักดิ์ศรีคำ และดิฉันนางสาวรวิภากุมณี
เฮ้ยติงลี่อย่ากินเข้าไป เดี๋ยวได้นะโอ้ติงลี่
แกรู้ไหมขยะที่พวกเราทิ้งกันอ่ะ สุนัขมันมาคุ้ยนะ
ใช่สุนัขฉันไปคุ้ยแล้วทำให้เกิดโรคควรทำไงดีอ่ะ
เราต้องมีวิธีแก้แหละ
ทำไมสุนัขฉันกินเศษอาหารเข้าไปจึงทำให้สุนัขเป็นโรคเกิดจากอะไรนะ
การใช้ถุงพลาสติก ประโยชน์เพียงเล็กน้อยในช่วงเวลาสั้นๆของถุงพลาสติกทำให้เกิดโทษต่อระบบนิเวศ และชีวิตของผู้บริโภคอย่างต่อเนื่อง
ทราบหรือไม่ว่ากล่องโฟมผลิตจากของเสีย เหลือทิ้งจากการกลั่นน้ำมัน ปิโตรเลียมและเป็นผลิตภัณฑ์ชนิดหนึ่งที่ผลิตจากพลาสติกประเภท พอลิสไตรีน ซึ่งเป็นสารที่อยู่ในพลาสติกและโฟม ถูกนำไปใช้บรรจุอาหารที่ร้อนจัด และอาหารทอดที่มีน้ำมันเป็นส่วนประกอบ
ทบต่อสิ่งแวดล้อมของถุงพลาสติก โลกของเรานั้นกำลังเต็มไปด้วยถุงพลาสติก ที่เราสามารถพบได้ทั่วไป ทั้งในถังขยะตามบริเวณต่างๆ ปริมาณมากที่ถูก ฝังกลบถึงแม้แต่ถุงพลาสติกที่ลอยอยู่ทั่วไปในทะเลทำให้เกิดผลเสียต่อสิ่งแวดล้อม และเป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมอย่างมาก เราทุกคนช่วยกันทำให้โลกของเราน่าอยู่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
เรามารู้จักวิธีลดขยะและแยกขยะกันเถอะ 1. พกกระติกน้ำ 2. ถือถุงผ้า 3. เลี่ยงพลาสติก 4. เลิกกล่องโฟม 5. เปลี่ยนหลอดพลาสติก 6. เลือกผลิตภัณฑ์ย่อยสลายง่าย เอานะคะนักเรียนวันนี้ครูจะมาให้โจทย์ด้วยค่ะ
จดเรื่องอะไรเลยคะครู
การแยกขยะแบบ 3R
โอเคค่ะ
การสร้างขยะด้วยแนวคิด 3R ลดใช้ นำกลับมาใช้ซ้ำ และรีไซเคิล Reduce ลดการใช้ หรือคิดก่อนใช้ ลดระดับการใช้ปัจจุบัน ควบคุมปริมาณการใช้ให้อยู่ในสัดส่วนที่พอเหมาะ Reuse นำกลับมาใช้ซ้ำ หรือใช้แล้วใช้อีก การใช้ซ้ำเป็นการให้ทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุด โดยการนำสิ่งของเครื่องใช้มาใช้
เราโรงเรียนสงขลาวิทยาคม ขอจบการนำเสนอคลิปสั้นเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ